เล่นกัน
ป๊อกเด้งเหรอ
ป๊อกเด้งครับ100
100เดียวแล้วเนี่ย
ห้ามเพิ่มนะครับไอตอนไพ่ไม่ดีก็ไม่เพิ่มมาหดขาหดขาไพ่ดีนะแทง68ขาเนี่ย
มึงเอาไพ่มาจากไหนอ่ะ
สิบสำรับสับงี้เลย
โอ้โห
เล่นกัน
ป๊อกเด้งเหรอ
ป๊อกเด้งครับ100
100เดียวแล้วเนี่ย
ห้ามเพิ่มนะครับไอตอนไพ่ไม่ดีก็ไม่เพิ่มมาหดขาหดขาไพ่ดีนะแทง68ขาเนี่ย
มึงเอาไพ่มาจากไหนอ่ะ
สิบสำรับสับงี้เลย
โอ้โห
จัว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  อ่ะตำรวจมาบอกกลับไปก่อนบอกไม่อยู่
เอ๊ะสีป๊อกเหรอ
ขอใบ
เอา จะจวดทำไมล่ะสีอะไรวะ
กูนึกว่ากูดวงดี ออกมา8แรกเลยสัตว์ แม่งแจ็คตามหลังไอ้เหี้ย
ตัวหน้าอะไรนะ
8
ตัวหลังอ่ะ
แจ็ค
มึงจะจวดทำไมสีป๊อก8แล้ว
อะไรป๊อก8
ก็มึงป๊อก8แล้วแปดกับแจ็คอ่ะ
ไอ้ไฟมึงเล่นป๊อกเล่นเหมือนบ่ไอ้ไฟ
ไม่เป็นกูจะมานั่งทำไมเรา
โตมึงเด็กรุ่นหลังเลยเป็นแล้วไปกับแจ็คป๊อกเหรอไอ้บ้ามึงเล่นบ้านไหนไอ้ไฟ
ก็แปดกับแจ็คก็ป๊อก
โอ้ยไม่ป๊อกหรอก
แปดกับแจ็คไม่ป๊อก8
ว่า
แล้วอะไรกับอะไรป๊อก
5 กับ 3
โอ้โห
เราไม่รู้อย่าไปบอกเขาเลยมึงรีบจั่วเลยกูกลัวลืม อย่างเงี้ยต๋องแม่งได้ทั้งคืน
พี่อย่าค้มหลังเลยผมถือพี่ เดี๋ยวมาคว้างในเบอร์โทร
แล้วก็ตามด้วยเบอร์เพจ
ดวงแม่งจะซวย
อะไรอีกวะ
แม่งตะเกียงเลยเหี้ยหายเลยโอ้หนึ่งก็มีอีกตายสนิทเลยสัตว์
โอ้ยแปดกับแจ็คโฟหนึ่งตายสนิทกูอยากตายแทนมึงว่ะ
สี่แถวสี่แถว
สี่แถวไม่เก้าไม่เก้า
เอ้ยสี่แถวเลยสวยเว้ย
ไม่เก้าไม่เก้ากับแปดเว้ย
ติงหาย
ติงติงติงหาย
ติงแนทติงแนท
ติงแนทไม่มี
ติงติงติงหาย
โอ้โห
ไอ้เฮ้ยเฮ้ยตองกี่ต่อวะ
ตอง5ต่อ
อ่ะมา
ไม่ใช่9เหรอ10เหรอ โอ้โห5,000หน่อยๆมึงตายแน่
เสือกมา2ติ่งเลย
เอาอีก
บนอะไรมี2ติ่ง
10ไปเลย
อ๋อ
ติ่งกลางอ่ะ
เอาเว้ย
หัวก่อน
มาเว้ย มาเว้ย
ใครมึงออกก่อนไพ่จะออกกันน่ะ
แถว
เต็มเต็มเว้ยเต็ม
ฮะ
โอ้โห
สี่แถวสี่แถวโอ้โห
สนิทเลยมึงเอ้ยดูดิ
ไอ้เอ้ยอีกใบไหม
อะไรอีกใบอ่ะ
อีกใบอ่ะ
มันจะจั่วได้ไงมันจั่วไม่ได้แล้วนี่ป๊อก8ป๊อก9นะพี่
นี่กูอยู่ไม่ได้นะกูไม่มีแต้มนะเนี่ย
เอ้าแล้วมันจะอีกใบได้ไงอ่ะมันป๊อก8ป๊อก9ไม่ใช่ป๊อกยี่อีกจะได้จั่วได้หลายใบ
นี่เรากันเองกูแทง1,000นะ กูแทง1,000นะขาอื่นเท่าไหร่ไอ้สี
100จั่วใบหนึ่ง
มึงเท่าไหร่ เท่าไหร่
100
แล้วกู1,000อ่ะกูขออีกใบไม่ได้เหรอ
อะไรเฮ้ยเอาเลยเว้ยเฮ้ย
ไอ้1,000มันมีอำนาจตรงไหนพี่
กินกันมากอันนี้ได้หน่อย
โอ้ยมันไม่เกี่ยวเรื่องกินไม่เกี่ยวเรื่องกินเลยพี่คือป๊อก8ป๊อก9เนี่ยมันจั่วได้ใบเดียวไม่ใช่ป๊อกยี่อีกจะได้จั่วได้หลายใบ
กูเข้าใจแต่กูแทง1,000เนี่ย แล้วกูขออีกใบเนี่ยมึงให้กูไม่ได้เหรอทั้งที่ไพ่ในมือมึงเต็มมือเนี่ยมึงให้กูไม่ได้เหรอ
เอาไปแล้วแดกโดดตึกเลยไหม
มึงมีน้ำใจหน่อยสิวะ
มันไม่เกี่ยวน้ำใจโลเลยโลเลยโลเลย
เดี๋ยว
โอ้
โห
มึงเล่นเป็นหรือเปล่าวะเขาโม้ได้ใบเดียวอีไฟ
กูไม่มีแต้มอ่ะ
โอเคโลไปเลยไพ่กูตายด้วยไอ้เหี้ย
ตายเหี้ยมึงก้าวแต้มไปสิ
มึงเล่นไม่เป็นอ่ะ
โอ้โหมึงนี่สวนจริงเลยแดงมึงเล่นเป็นป่ะเนี่ยเล่นไม่เป็นถามกูที
ไอ้แทงตั้งพันเลย
มึงจะแทงหมื่นแทงแสนนะ
มัน ลำความคาญแล้วกันไอ้สัตว์กูเหม็นเหล้ามึงแล้วกัน
ตังเอหายไปไหนอ่ะ
มึงอย่าพยายามอย่าพูดกูเหม็นเหล้าขาวมาก
ตังใครหาย
ตังเอหาย
มึงก็ไม่ได้ลงทุนสักบาทเลยนะ
ลงปากเปล่า
ช่วยปากเปล่าครับ
เดี๋ยวปากแตกเดี๋ยวมึง
ท่านจะได้รับความสนุกสนานแบบนี้ทางช่อง Right Comedy ของเราเท่านั้นนะครับ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบกับความสนุกสนานนะครับอย่าลืมนะครับผมเข้ามากดติดตามนะครับ
และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปเด็ดๆคลิปใหม่ๆคลิปดีๆกดไลค์กดรัวรัวรัวกดกดกด